ประเด็นต่อไปครับคุณผู้ชมครับที่คนเขาก็พูดถึงกันเยอะแยะเหมือนกันแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความงงงงวยๆเช่นเดียวกันนะคือประเด็นเรื่องนโยบายเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจครับ
ครับผม นโยบายเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจ
คือแค่ชื่อก็แบบฮะ
นโยบายเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจ
นโยบายเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจแต่ฟังก่อนนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ครับ
กับคุณสุทินคลังแสงที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ล่าสุดเอี่ยมๆเลยนะฮะ กิ้งๆเลยนะครับ
ครับ
ได้นัดกินข้าวเที่ยงครับกับบรรดาว่าที่ผบ.เหล่าทัพคนใหม่นะครับ ยังไงต่อคุณจรหลังกินข้าวเสร็จ
คุณสุทินเนี่ยนะครับก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรื่องนโยบายที่จะเกิดขึ้นนะครับ
นี่เป็นไง
นี่ไงล่ะโอ้โห
เป็นไง อัศวินโต๊ะกลมเขาว่าไงคุณจร
นะ นโยบายที่จะเกิดขึ้นครับคุณสุทินก็ไปทานข้าวมื้อนี้มานะฮะโดยมีคุณเศรษฐาเนี่ยเขาไปประกบนะฮะก็เลยทราบว่าอ๋อนี่จะมีนโยบายเหล่านี้เกิดขึ้นนะหนึ่งครับการเปลี่ยนระบบการเกณฑ์ทหารเป็นรูปแบบสมัครใจครับ
ครับ ครับ
โดยคุณสุทินบอกว่าจะเริ่มในเดือนเมษายนปีหน้าปี67นะ
เฮ้ย67มาอีกแล้วเมษาเหรอโอเค
ฮะ ที่จะมีการเกณฑ์ทหารอีกครั้ง
เอาละฮะ
จะเห็นอัตราเกณฑ์ทหารที่ลดลงจากเดิมอย่างแน่นอนครับและจะค่อยๆหมดไปจนเหลือเพียงการเข้ากองทัพแบบสมัครใจแต่คุณสุทินเนี่ยยังไม่บอกนะครับว่าจะทำยังไงครับ
อ๋อ
ก็คือขออุบไว้ก่อน
ขออุบไว้ก่อน
ขออุบไว้ก่อนแล้วก็นอกจากเรื่องของการเกณฑ์ทหารที่เขาจะเปลี่ยนมาเป็นแบบรูปแบบสมัครใจเนี่ยนะก็ยังมีเรื่องของการปรับลดจำนวนนายพลครับ ภายในปี 2570 ครับผมคุณสุทินเนี่ยบอกว่าเท่าที่คุยกับทางกองทัพเนี่ยเขาก็มีแผนปรับลดในส่วนนี้อยู่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราแอบดอกจันไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประเด็นนี้เนี่ยไอ้เรื่องของการปรับลดจำนวนนายพลเนี่ยพูดมาตั้งแต่ปี 2538 แล้วครับ
ครับ
และคนที่พูดคือคุณชาวลิตยงใจยุทธนะฮะเขาพูดมาตั้งแต่ปี 38 แล้วครับตอนผมอายุ
อา
10 ขวบครับ
ครับ
แต่คุณสุทินก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องกังวลภายในรัฐบาลนี้ปรับลดแน่นอนกองทัพจะกระชับลงนายพลจะหายไปจำนวนมากเลย
อืม
ส่วนจะกี่เปอร์เซ็นต์นั้นกองทัพกำลังทำตัวเลขมาให้ดูอยู่
<chuckles>
เออให้เขาทำมาให้ดูเนาะ อืม
สิ่งที่เราต้องยอมรับว่าต้องมีทหารเนี่ยและทหารมีกำลังที่เขาประเมินแล้วว่ากองทัพต้องมีกำลังพลเท่าใดเราจะไปปรับลดกำลังพลโดยไม่คำนึงถึงความเข้มแข็งของกองทัพก็ไม่ได้
อ๋อ
ก็คืออารมณ์ว่ากองทัพเขาบอกเขาต้องมีเท่าไหร่มันก็ต้องตามนั้นแหละเพราะว่าเขาก็จะรู้ว่ากองทัพอะเข้มแข็งพอที่จะปกปักรักษาประเทศได้
ใช่เพราะฉะนั้นเราจะไปเถียงเขาไม่ได้เขาบอกเท่านี้เท่านี้เท่านี้
เออคือตกลงว่าใครเป็นคนบงการใครกันแน่วะ
เขาเรียกว่าพัฒนาร่วมกันเปล่าใช่เปล่าที่เขาบอกพัฒนาร่วมกันก็ประมาณนี้เปล่า
และเท่าที่ได้พูดคุยกันเมื่อนายกได้ฟังความเห็นของกองทัพแล้วก็มีความสบายใจ ครับผม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสบายใจได้เพราะคุณเศรษฐายังสบายใจเลยแต่เขาโดนถามย้ำนะว่าเรื่องเครื่องยนต์เรือดำน้ำที่บอกว่ามีทางออกที่ดีอ่ะมันเป็นยังไง
อืม
คุณสุทินตอบว่าคำว่าดีเนี่ยก็คือ1กองทัพต้องพอใจ
อืม ก็ผู้ใช้ไงผู้ใช้
แต่ไม่ต้องห่วงมีประชาชนอยู่ครับ2ครับประชาชนและสังคมรับได้และมีเหตุผลอธิบายได้
นี่ไอ้มีเหตุผลอธิบายได้เนี่ยล่าสุดเนี่ยที่ผมได้ยินประมาณนี้อาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภา อันนี้ผมจำได้
อันดับแรกคือกองทัพต้อง happy นะอันดับ2คือประชาชนและสังคมรับได้ แต่อันดับ1เนี่ยคือกองทัพต้อง happy ครับ
ผู้ใช้ไงทำอะไรต้องแคร์
แต่ถ้าอย่างเงี้ยคือแปลว่าเขาก็คงคิดถูกแหละในฐานะที่เป็นคนเพื่อไทย
ใช่
กองทัพต้อง happy ครับ
ใช่ กองทัพต้อง happy
กับ decision ของจากเพื่อไทย
ใช่
ครั้งสุดท้ายที่เราได้ยินคำประมาณนี้
ครับ
คือแก้ไขไม่แก้แค้นค่ะ
อ๋อ